ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เอฟ แปดสิบ Shooting Star สหรัฐอเมริกา versus J-5 จีน การเปรียบเทียบเชิงลึก ขีดขีดขีด บทนำ ประวัติศาสตร์ขององค์การรบทางอากาศ Air Combat มักจะเชื่อมโยงกับการแข่งขันด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีอยู่เสมอ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองโลกก็ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเครื่องบินขับไล่เจ็ตสหรัฐอเมริกาได้เปิดตัว เอฟ แปดสิบ Shooting Star ซึ่งเป็นเครื่องบินเจ็ตขับไล่ที่ปฏิบัติการจริงลำแรกของตน ขณะที่จีนก็ได้สร้าง J-5 ซึ่งพัฒนาขึ้นจาก เอ็ม ไอ จี สิบเจ็ด ของสหภาพโซเวียตทั้งสองลำถือเป็นจุดสำคัญในช่วงเวลาของตน บทความนี้เราจะมาทำการเปรียบเทียบเชิงลึกระหว่างทั้งสองเพื่อดูว่าช่วงเวลานั้นใครมีความได้เปรียบมากกว่ากัน ขีดขีดขีด ส่วนที่หนึ่ง เอฟ แปดสิบ Shooting Star รากฐานของการบินเจ็ตอเมริกัน ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ หลังจากที่สหรัฐเห็นแมสเซอร์ชมิต เอ็ม อี สองร้อยหกสิบสอง ของเยอรมนีในช่วงท้ายสงครามโลกครั้งที่สอง ก็รู้ทันทีว่าจำเป็นต้องมีเครื่องบินเจ็ตขับไล่เป็นของตนเอง วิศวกรในตำนานของล็อกฮีดอย่างแคลเรนซ์ เกลลี่ จอห์นสันใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนก็ออกแบบ เอฟ แปดสิบ ได้สำเร็จ ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เครื่องบินลำนี้ก็ถูกนำเข้าประจำการ การออกแบบและคุณสมบัติใช้ปีกตรง Straight Wing Design ตามสไตล์ของเจ็ตรุ่นแรก โครงสร้างทำจากโลหะทั้งหมดแข็งแรงแต่ค่อนข้างหนัก ที่นั่งเดี่ยวเครื่องยนต์เดี่ยว สมรรถนะ Performance เครื่องยนต์ Allison เจ สามสิบสาม Turbojet ความเร็วสูงสุด ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัย ราว หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร เพดานบิน สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ฟุต อาวุธ Armament ปืนกล เอ็ม สาม Browning ขนาด ศูนย์จุดห้าศูนย์ จำนวน หก กระบอก สามารถติดตั้งระเบิดและจรวดแบบไม่มีระบบนำวิถี ประวัติการรบ ใช้งานอย่างกว้างขวางในสงครามเกาหลี เป็นหนึ่งในเครื่องบินเจ็ตรุ่นแรกที่เผชิญหน้ากับ เอ็ม ไอ จี สิบห้า ต่อมาถูกแทนที่โดย เอฟ แปดสิบหก Sabre ที่มีความทันสมัยกว่า ขีดขีดขีด ส่วนที่สอง เจ ห้า การบินเจ็ตของจีนจากรากฐานโซเวียต ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ หลังสงครามโลกครั้งที่สองสหภาพโซเวียตได้พัฒนา เอ็ม ไอ จี สิบห้า และ เอ็ม ไอ จี สิบเจ็ด จีนได้รับสิทธิการผลิตและสร้าง เจ ห้า ขึ้นจาก เอ็ม ไอ จี สิบเจ็ด เอฟ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เจ ห้า ทำการบินครั้งแรก การออกแบบและคุณสมบัติใช้ปีกแบบกวาด swept wing เพื่อประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ที่ดีกว่า น้ำหนักเบาคล่องแคล่วในความเร็วสูง ที่นั่งเดี่ยวเครื่องยนต์เดี่ยว สมรรถนะ Performance เครื่องยนต์ Liming ดับเบิลยู เค หนึ่ง เอ เวอร์ชันจีนของ Klimov วี เค หนึ่ง โซเวียต ความเร็วสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ใกล้ซูเปอร์โซนิก พิสัย ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตร เพดานบิน ห้าหมื่นสี่พัน ฟุต อาวุธ อาร์มาเมนต์ ปืนใหญ่นูเดลมานขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร จำนวนหนึ่งกระบอก ปืนใหญ่อีกสองกระบอกขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร สามารถติดตั้งระเบิดและจรวด ประวัติการรบ ใช้งานอย่างกว้างขวางในจีนและพันธมิตรช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอส เจ็ดสิบ เอส หลายประเทศในเอเชียและแอฟริกาพึ่งพา เจ ห้า ในสงครามเวียดนาม เอ็ม ไอ จี สิบเจ็ด และ เจ ห้า ได้ท้าทายเครื่องบิน เอฟ สี่ แฟนทอมของสหรัฐ ขีดขีดขีด ส่วนที่สาม การเปรียบเทียบ เอฟ แปดสิบ versus เจ ห้า ความเร็วและเครื่องยนต์ เอฟ แปดสิบ มีความเร็วสูงสุด เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง เจ ห้า ทำได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง เจ ห้า ได้เปรียบในด้านความเร็ว การออกแบบ เอฟ แปดสิบ ใช้ปีกตรงทำให้ความคล่องตัวจำกัด เจ ห้า ใช้ปีกกวาดทำให้ควบคุมในความเร็วสูงได้ดีกว่า เจ ห้า มีความคล่องตัวเหนือกว่า อาวุธ เอฟ แปดสิบ ใช้ปืนกลเป็นหลัก เจ ห้า ใช้ปืนใหญ่ แคนนอน ที่มีอานุภาพรุนแรงกว่า J-5 เหนือกว่าในด้านอำนาจการยิง พิสัยการบิน เอฟ แปดสิบ พิสัยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร J-5 พิสัยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตร J-5 มีพิสัยการบินไกลกว่า เทคโนโลยีและระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งสองยังไม่มีเรดาร์หรืออาวุธนำวิถี แต่ J-5 ถือว่าทันสมัยกว่าอย่างน้อยหนึ่งทศวรรษ ขีดขีดขีด ส่วนที่ สี่ หากเกิดการ dogfight สมมุติว่า เอฟ แปดสิบ Shooting Star และ J-5 เผชิญหน้ากันจริง ความเร็ว J-5 ได้เปรียบ อำนาจการยิง J-5 รุนแรงกว่า ความคล่องตัว J-5 เหนือกว่าเนื่องจากปีกกวาด ประสบการณ์นักบิน นักบิน เอฟ แปดสิบ ที่ผ่าน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไอ ไอ และสงครามเกาหลีอาจชดเชยความต่างได้บางส่วน โดยรวมแล้ว J-5 น่าจะได้ใช้มากกว่าเพราะเป็นเครื่องบินรุ่นถัดไปและมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ขีดขีดขีด บทสรุป เอฟ แปดสิบ Shooting Star เป็นตำนานที่วางรากฐานให้กับการบินเจ็ตของสหรัฐ มันมีความสำคัญในฐานะเจ็ตรบลำแรกของอเมริกาขณะที่ J-5 เป็นเครื่องบินที่พัฒนาตามมาทีหลังจากเทคโนโลยีโซเวียตและเหนือกว่าแทบทุกด้าน ถ้าเปรียบเทียบกันตรงตรง J-5 เหนือกว่าเกือบทั้งหมด แต่ถ้าพูดถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เอฟ แปดสิบ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญยิ่ง ดังนั้นการเปรียบเทียบนี้แสดงให้เห็นว่า เอฟ แปดสิบ คือผู้บุกเบิก Pioneer ส่วน J-5 คือผู้พัฒนาต่อยอด Successor ที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า ขีดขีดขีด อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings